โอเค
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง หลังจากแข่งขันกันไปยกหนึ่งค่ะ บ่ยอมค่ะ
นางบ่ยอม นางแพ้ นางก็นางบ่ยอมค่ะ นางว่า
มันต้องมียกสอง
เป็นนำเครื่อง นางว่าเปลี่ยนเครื่องอีกค่ะบาดนี้ แล้วก็นางว่าเป็นนำไฮ่ เปลี่ยนให้
เปลี่ยนให้แล้วก็เปลี่ยนเครื่องพร้อมนะคะ แพ้นางเฒ่านี่นอนบ่หลับค่ะ
สบายใจค่ะ
ของนางละฤทธิ์โออิชิออกก่อนแหละค่ะพี่น้อง ของเจ้ศรียังบ่ออกเลยค่ะ มันจะเป็นหยังโออิชิออกฤทธิ์ยากค่ะ มันบ่ถืกของแท้บ่จักคือใด
ของปลอมบ่จ๊ะ
เออ เอาเลยป่ะ
มาเชียร์กันค่ะพี่น้อง
พี่น้อง มาเบิ่งยกที่สองนะคะ ยกที่สองนะคะ
แพ้แล้วแพ้เลยนะคะ บัดนี้นะคะ
แม่นบ่
บ่แม่นสิมาแก้โต
สมมุติว่าฉันชนะได้เอา
เออ ก็เสมอกัน
เสมอ
เนี่ยเสมอละย่าบ่มีเลยบ่
โอเค ก็เก่งทั้งคู่
ไม่ก็ได้ คันอยากเอาก็อาจจะมันผู้ใดชนะผู้เอา
เอาเริ่มสตาร์ท ต้องมานี่ค่ะ สตาร์ทแล้วก็ท่ากันก่อนนะคะ เปิดวาล์วอยู่บ่
ต้องฟังเสียงกรรมการนะ
มานี่ฉันจะเปลี่ยนให้นี่ให้ผมนั่น
เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มการแข่งขันแล้วพี่น้อง
มันคือเลขเองจ้านี่นะ
บ่แม่น ยกขึ้นโลด
เอาแล้วนะพี่น้อง เริ่มแล้วนะ
เดี๋ยว
มันคือเลขเองวะ
ยกที่หนึ่ง เริ่ม เริ่มแล้วพี่น้อง เย้ ไปแล้วพี่น้อง บาดนี้รู้สึกว่ามือกล้องก็สิมีปัญหาแล้วเด้อบาดนี้ เหยียบหมากเข้าแล้วค่ะพี่น้อง เจ้ศรี เจ้ศรีเริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่าไผนำไผพี่น้อง ตอนนี้กำลังคู่คี่สูสี เริ่มสิไหลลื่นทั้งคู่แล้วพี่น้อง เริ่มออกโตได้ดีแล้ว เจ๊เจี๊ยบก็เริ่มไปได้สวยแล้ว บ่ต้องเอาเบิดเจ๊เจี๊ยบ เอาซ้ำที่ตัดได้ ปล่อยไปเลย เจ้ศรีตามมาแล้วพี่น้อง เจ้ศรีตามมาแล้ว มาลุ้นมาเชียร์กันพี่น้องว่าไผสิชนะ เปลี่ยนไฮ่และก็เปลี่ยนเครื่องตัดพร้อมพี่น้อง เจ้ศรีเริ่มสินำเจ้เจี๊ยบแล้วพี่น้องตอนนี้ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้ว เจ้ศรีเริ่มนำแล้วค่ะ เจ้ศรีเริ่มสปีดได้ดีแล้วพี่น้อง เริ่มตีโตออกห่างเจ้เจี๊ยบไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ สู้เจ้เจี๊ยบ สู้ เจ้เจี๊ยบเริ่มตามแล้วค่ะ เจ้ศรีเริ่มนำ เป็นจังใด ฮู้สึกว่าจะมีปัญหาในไฮ่นี่แท้ๆ เจ้ศรีเริ่มนำแล้วพี่น้อง นำแล้ว นำแล้ว เจ้ศรีนำแล้ว เจ้เจี๊ยบฮู้สึกว่าสิอืดอาดยืดยาดไปหน้อยหนึ่งแล้วเด้อบาดนี้ <laughs> เจ้า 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 เจ้เจี๊ยบ เจ้า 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 ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว เจ้ศรีใกล้สิเถิงหลักไซแล้วเด้อพี่น้อง เจ้ศรีมีโตซ่อยพร้อมงานนี้ <laughs> มาแล้วค่ะพี่น้อง เจ้ศรีนำแล้วค่ะ นำแล้วค่ะ นำแล้วค่ะ เจ้เจี๊ยบเฮาเป็นจังได๋ เจ้เจี๊ยบเฮา <laughs> มืดจ้ามืด เจ้เจี๊ยบมืดจ้ามืด ขะมักเขม้นค่ะพี่น้อง เจ้เจี๊ยบเริ่มซีเรียสแล้วค่ะ เจ้เจี๊ยบเริ่มซีเรียสแล้วพี่น้อง <laughs> เจ้ศรีนำไปเรื่อยๆ นำไปเรื่อยๆ เจ้ศรีนำแล้ว เจ้ศรีนำแล้ว เจ้เจี๊ยบเขาเป็นจังได๋ เจ้เจี๊ยบเขาเป็นจังได๋ ใกล้คือกัน ใกล้คือกัน เจ้เจี๊ยบสู้สู้ เจ้ศรีนำแล้ว นำแล้ว นำแล้วพี่น้อง นี่ของเจ้ศรีใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ถึงหลักชัยแล้ว เจ้เจี๊ยบเฮา สู้คือกัน สู้คือกัน ห่างกันแค่แขนเดียวพี่น้อง ห่างกันแค่แขนเดียว <laughs> ไผสิไปก่อน ไผสิถึงก่อน สู้สู้ ห่างกัน เย้ แบบคู่คี่สูสีค่ะพี่น้อง ห่างกันแค่แขนเดียวค่ะ เออ รอบนี้เจ้ศรีเป็นผู้ชนะพี่น้อง แต่ว่าชนะแบบคู่คี่สูสี บ่ได้ตีห่าง
มันยังชนะอยู่หน่อยนึง
<laughs>
ได้ห้ำ
ฉันให้ชนะซื่อดอกค่ะ
เป็นจังได๋
บ่ได้มีแดดมันก็เป็นแบบนี้ เสมอพี่น้องคะ
ฮะ เสมอ เสมอ
นะคะ
คนละรอบ
แต่ว่าอีเฒ่ามันยังมีฤทธิ์อยู่นะคะ มันบ่หอบมาค่ะ
เป็นจังได๋ความรู้สึกชนะ
เจ็บ
ดีใจบ่คะ
ปวดไปเบิด ภาวะร่างกายไปทั่วเฮือนห้างเลยค่ะ
ดีใจบ่คะ
ก็ดีใจที่ชนะ
เออ ชนะ ผู้แพ้ค่ะ ผู้แพ้ค่ะ ชิวๆ
ชนะแค่บาทเดียว ไม่ได้ภูมิใจนะคะ ฉันน่ะชนะเป็นว่าค่ะ
ค่ะ เอาเป็นว่านางบ่ยันยอมอยู่ค่ะ นางยังชนะอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ หมายความว่า
ชนะแบบเฉียดฉิวค่ะเจ้ศรี
อา ฉันให้ชนะ
ตายแล้ว ถ้าเราแข่งกันอีกรอบนึง ยิงแข้วนะ
ยิงแน่
ๆ เอาอย่าตาธรรมดา
มันมีคนอันชนะโอ้ย
ยังสิเอาชนะอยู่นะคะ
มันยังเสมอกันอยู่
แต่พี่น้อง โออิชิออกฤทธิ์แล้วค่ะ โออิชินางออกฤทธิ์แล้วค่ะ
คึกคักเนาะ
นางบ่อยากยอมเลยค่ะ นางยังอยากต่ออีกนะคะ
ไปค่ะ ชะนีนะลงไปค่ะ
ชะนีนั่งลุ้น เงียบกริบ กองเชียร์เจ้ศรีแต่ละคน
ชะนีไปตัดก่อนค่ะ
ไปแข่งกันเพราะว่าไอ้พวกกระเทยเฒ่าห้อมตายเนี่ยนั่งท่า นั่งเจ้ามือสักคน
หรือว่ารอบนี้ให้สาวๆแข่งกันเบิ่งเนาะ
เออ
โอเคเนาะ
เฒ่าเนี่ยนั่งพักผ่อน
เออ
ต่อให้รถนิ่งมึงนะ ต่อให้มาเครื่องให้ก่อน
<laughs>
ต่อให้มันเครื่องให้ก่อน
เขาบอกเลยเครื่องให้ก็ยังบ่ไปคนเลย ผู้ตัดเป็นกับผู้ตัดบ่เป็นเนาะ
เอาเป็นว่ารอบนี้เจ้ศรีชนะไปนะคะ พี่น้องค่ะ เออ ชนะแบบเฉียดฉิวนะคะ เออ แต่ว่านางนี่ชนะเจ้ศรีไปเป็นว่าค่ะ
มันเป็นนำเครื่องเลยเนาะเนาะ
แม่น มันเป็นนำเครื่อง คันแม่นซั่นเธอเอาเครื่องนี้เธอก็ชนะอีกแล้ว
เออ
อีหยังจังว่าเก่งแต่กว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อยากได้เอาเมื่อ ผู้ใดก็บ่อยากได้เอาไปต้อนหญ้าในบ่คะนี่ กระเทยเก่งนี่ค่ะ ตัดข้าวไวไวนะคะ <laughs> คนขี้แห่เนี่ยผัวอายเลยค่ะ โพดโพทักเปียไว้ก็ได้ สะมันเด้อค่ะ เมื่อนี่ สายป่านสิได้ สายป่านอยู่ไส พี่น้องเอ๋ย อันนั้นสายป่านนะ อันนั้นเหลือไว้แต่ข้าวหยังเฮ้ย ข้าวงานบ่
อัน กข
กข หกกลางบ่
เออ
ที่มันบ่ทันได้สุกนะพี่น้องเอ๋ย ไอ้ที่สุกก็เหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ไฮ่นี่แหละพี่น้อง ประมาณ 4 ไฮ่เสีย ก็สิเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ พี่น้องเอ๋ย ฮ้าย ฮ้อนหน <laughs> มือกล้องก็จักสิอวยไปหาไผ เพราะว่าพี่น้องเอ๋ย พี่น้องคะ เก็บเป็นว่าคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะคะ ในยกที่สอง เอาเป็นว่าเจ้ศรีชนะ เจ้เจี๊ยบเทยเฒ่าไป ห่างกันบ่เกิน 2-3 วิละค่ะ ยกแรกนี่เจ้เจี๊ยบชนะไปแล้วนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พี่น้องเอ๋ย แต่ก็ยังตัดต่อนะคะ ให้มันแล้วนะพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เจ๊ศรีและเจ๊เจี๊ยบด้วยดีเสมอมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจ
มาชมพวกนางนี่เด้อ
เชียร์ช่วยดันพวกนางเนาะพี่น้องเอ๋ย พวกทอกระเทยอดทนนะคะ พี่น้อง กระเทยบุกบึน กระเทยสาวสวยนะคะ สวยสำคัญค่ะพี่น้อง สบายดีจ้า เอาเฒ่า
โอ้ย สวัสดีค่ะ
เออ จะบ่ได้ฮู้เมื่อเมาซ่าบ่คะ
จะกำลังเฮ็ดอันนี้อยู่
อ้างเด้